สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ยายไผกสิพาเพื่อนๆมาหดผักสวนหลังบ้านคือเก่านั่นล่ะจ้า ผักบัวสวนครัวเนาะค่ะเนาะสวนหลังบ้านเนาะค่ะเนาะ ไปวัดมาค่ะไปวัดมาเพิ่งได้มาหดเนาะค่ะเนาะจ้าไปวัดมาค่ะ ไปทำบุญมาค่ะ ไปทำบุญที่วัดมาก็เพิ่งจะได้มาหดสวนสวยสวยเนาะค่ะเนาะ น้ำก็บ่แรงค่ะ น้ำก็ไม่แรง น้ำไม่แห้งจ้าเม็ดจ้าเพื่อนๆน้ำไม่แรงเลยค่ะ น้ำค่อยค่อยจ้าคนใส่หลาย วันเสาร์วันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะคนใส่น้ำหลายก็เลยน้ำไม่แห้ง น้ำไม่แห้งจักหน่อย น้ำไม่แรงเลยค่ะน้ำ โอ้ยรดน้ำน้ำก็บ่แห้ง รดน้ำผักน้ำก็ไม่แรง ผักสวนครัวจ้า ผักสวนครัว โอ้ยน้ำมาบ่แห้งเถอะเนาะเนาะ เสาร์วันอาทิตย์ก็ซักผ้าเนาะค่ะเนาะจ้า ซักผ้านักเรียน โอ้ยน้ำมาใส่เถอะเนาะ จะได้สิตัวง่ายจ้าน้ำบ่แห้งจักเม็ดค่ะเพื่อนๆน้ำบ่แห้งค่ะน้ำบ่แห้ง จะได้สิตัวง่ายค่ะ ได้สิเช็ดง่ายเนาะ น้ำไม่แรงสักนิดเลย โอ้ยค่ะเจ้าหน้าที่เสร็จง่ายค่ะน้ำไม่แห้งจักหน่อย หรือว่ามิเตอร์มันตันเนาะนี่เนาะ ไม่แห้งจักเม็ด โอ้ยเนาะ น้ำไม่มาค่ะ โอ้ ทั่วง่ายบ่เนี่ยจ้า มาเป็นซ้ำนี่น้ำไหลดิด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 
อย่าโยนข้างบนสิลูกมันสกปรกนะคะ ได้ยินแม่บอกไหมคะ ได้ยิน รอก่อนนะคะลูก เดี๋ยวรอก่อน แม่ทำใหญ่ๆ ทำแป้นใหญ่ๆนะ ค่อยโยน
พริกกับพ่อปลูกแล้วค่ะ เล็กน้อยค่ะ พ่อปลูกแล้วค่ะ
นะคะ
เออ น้ำบ่ไหลค่ะ น้ำบ่ไหล บ่รู้ว่าเมื่อไหร่จะเสร็จนะคะเนาะจ้ะ สวยมากกับน้ำกับบ่แห้งคือเก่า ซักผ้าเนาะค่ะเนาะ คนซักผ้าก็เลยบ่แห้งน้ำ ตอนนี้คนก็เริ่มจะซักผ้าเนาะค่ะเนาะ ฮะ รดผัก ผักกาด ผักกาด กาดพอได้กินนะยงเอ้ย เอ้ย ปลูกผักก็บ่งาม ผักชีก็เกิดยาก ยากนี่เกิดปลูกไว้แล้วก็ได้ เป็นเพราะดินอะไรบุดินไม่งาม ดินบ่งาม ก็เลยเกิดยากกิน เป็นเพราะดินไม่ดี แต่ดินบ่ดีเฮ็ดอีหยังก็บ่งาม เฮ็ดยาก ที่เกิดแล้วก็บ่สวยนะคะนี่ดินไม่ดีนะคะเนาะจ้า ดินบ่ดีเกิดแล้วก็ผักก็บ่สวย นี่ก็ฉีดยาแล้วก็ใกล้แน่เนาะค่ะเนาะก็ฉีดยาก็บ่มีเพลี้ยเนาะค่ะเนาะ เมื่อกี้นี่บ่ทันได้ฉีดยาค่ะโอ้ยเป็นเพลี้ยเบิดค่ะผัก ใบกอบใบกำเขาเบิดเนาะค่ะ โอ้ย น้ำไหลค่อยๆจ้าเบิ่งจะได้สิจังใส่สิทั่วง่ายค่ะ <laughs> น้ำบ่ไหลค่ะ คนใส่เยอะก็เลยบ่ไหลเนาะค่ะเนาะจ้าน้ำ จะได้สิทั่วง่ายจ้าเพื่อนๆมาทั่วง่ายดอกค่ะนี่มันไหลลิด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 เนาะค่ะเนาะจ้า ไหลช้าๆ โอ้ย เมื่อไหร่จะตัวจะเคลียร์เนี่ยเนาะ เสร็จจะเคลียร์นี่ น้ำไม่แรง น้ำมักแห้งแล้วค่ะเนาะเมื่อไรจะเสร็จสักทีนะนี่ โอ้ผักกาดนี่เป็นผักกาดนี่
กระโดดหนูระวังนะคะ กระโดดลงบ่อยๆระวังนะลูกนะ ระวังเราขาแพงนะลูก
ผักค่ะรดผักค่ะรดผัก รดผักสวยๆค่ะเพื่อนๆ ผักกาดกวางตุ้งค่ะเพื่อนๆน้ำก็ค่อยค่อยจ้าจังได้สีเด่นรดตัวจักเทือค่ะ น้ำก็บ่มามาอยู่แต่ว่ามันไม่แรง เออ รดผักค่ะรดผักตอนสายๆเนาะค่ะเนาะจ้ากลับจากวัดมาแล้วยายผักก็มากินข้าวเนาะค่ะกินข้าวแล้วก็ได้มาหดผักนี่ล่ะจ้าเพื่อนๆโอ้ย น้ำก็ว่าไหลเนาะค่ะเนาะน้ำก็ไหลนิดๆเนาะค่ะเนาะ เมื่อไรจะเสร็จเนี่ย รดต้นมะละกอค่ะมะละกอปลูกใหม่นะคะเนาะ <coughs> มะละกอปลูกใหม่ค่ะ รดไว้ก่อนจ้า เพื่อให้มันมุมแรงเนาะค่ะเนาะรดไว้เพื่อให้มันบ่ตายแรงเนาะค่ะเนาะจ้า น้ำกับบ่แรงจ้าเม็ดจ้าเพื่อนๆแล้วเมื่อไรจะเสร็จสักที น้ำบ่แห้งค่ะนี่น้ำค่อยค่อยค่ะนี่ น้ำไม่แรงนะคะงดพักก็ได้เอ้ย น้ำก็ค่อยค่อยจ้าเนี่ย เออปล่อยหมดมาอีกแล้ว เอามันมายังไงอีกเนี่ยหมดนี่ เดี๋ยวโดนช็อกเดี๋ยวโดนช็อก มด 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 มดแดง มดแดง ก็ต้นมะละกอเนาะค่ะเนาะจ้า มะละกอ ต้นมะละกอ จะพาไปรดทางพู้นเด้อค่ะเด้อจ้า ทางใหม่เนาะค่ะเนาะจ้า ทางนี้เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ จะพาไปทางนี้เด้อค่ะเด้อจ้า นี่ค่ะ รดต้นบักพริกเนาะค่ะเนาะ ต้นพริก ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อจ้าเพื่อนๆ